ยี่สิบสาม จอมเผด็จการที่เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ หนึ่ง คาลิกูล่า เป็นทรราชเผด็จการที่เก่าแก่และโหดเหี้ยมที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เขาปกครองโรมันในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงสี่ปี แต่ในช่วงเวลาอันสั้นนี้ กลับได้มีการคิดวิธีทรมานผู้ทรยศขึ้นมาใหม่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ ช่วงหกเดือนแรกที่เขาปกครอง ความรุนแรงนั้นจะยังอยู่ในระดับปานกลาง แต่หลังจากนั้นก็จะทวีความโหดเหี้ยมมากขึ้น และเขายังทำสงครามอย่างบ้าคลั่ง เพื่อขยายดินแดนของจักรวรรดิโรมัน สอง จักรพรรดิเนโร จักรพรรดิของจักรวรรดิโรมัน ที่สั่งให้เผาเมือง และสังหารผู้คนนับพัน รวมไปถึงสมาชิกภายในครอบครัวของตัวเอง ผู้คนจำนวนมากถูกสังหารอย่างน่าสยดสยอง ไม่ว่าจะเป็นการเผา การแทง การต้ม และการตรึงกับไม้กางเขน อีกทั้งยังสั่งให้จุดไฟเผากรุงโรม เพื่อเป็นการป้ายสีให้กับเหล่าคริสเตียนที่ถูกล่าสังหาร และทรมานอย่างแสนสาหัสณขณะนั้น สาม ฟู่เซิง ฟู่เซิงคือทรราชตาเดียวแห่งประเทศจีน ที่ขึ้นชื่อว่าเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เขาปกครองรัฐฉินด้วยความโหดร้าย เมื่อรวมเข้ากับนิสัยซาดิสของเขา เขามักจะจับสัตว์มาต้มทั้งเป็น ถลกหนังสัตว์ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ รวมไปถึงการถลกหนังของมนุษย์ และมีเรื่องเล่าว่า เมื่อไรก็ตามที่เขาได้ยินคำพูดว่าไม่มี หรือคำว่าขาด รวมไปถึงคำพูดใดก็ตาม ที่มีความหมายสื่อ ทำให้เขานึกถึงความบกพร่องทางร่างกายที่มีตาเดียว ก็จะมีการนองเลือดเกิดขึ้นทันที สี่ เจงกิสข่าน จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งมองโกเลีย ปกครองในช่วงปีคศหนึ่งพันสองร้อยหก ถึงปีคศหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เจงกิสข่าน เป็นผู้นำที่มีความกระหายเลือดเป็นอย่างมาก ทำให้นำไปสู่ชัยชนะในสนามรบมากมาย และยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศจีนเอาไว้ได้ ในขณะเดียวกัน เจงกิสข่านก็สังหารผู้คนจำนวนมาก ลือกันว่าหากนักรบของเขาไม่มีน้ำให้ดื่ม ก็จะดื่มเลือดจากม้าของตัวเอง เชื่อกันว่ากองทัพของเจงกิสข่านนั้น สังหารผู้คนไปมากกว่า สิบห้า ล้านคนในบริเวณที่ราบสูงของอิหร่าน ส่วนจำนวนคนตายโดยรวมนั้น ตลอดระยะเวลาแห่งการปกครองอยู่ที่ ยี่สิบถึงหกสิบ ล้านคน ห้า วลาดเดอะอิมพาลา หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ วลาดแดคูล่า บุรุษผู้ที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจ ในการสร้างตัวละครยอดฮิตตลอดกาล อย่างท่านเขาแดคูล่า วลาดนั้นมีนิสัยและบุคลิกที่โหดร้ายทารุณเป็นอย่างมาก ในระหว่างปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึงปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง วลาดนั้นได้สังหารประชากรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยการใช้เสาไม้แหลมแทงเหยื่อผ่านรูทวารจนทะลุออกมาทางปาก อ้างอิงความโหดร้ายจากเอกสารของเยอรมันฉบับหนึ่ง เล่าว่าเขาย่างเด็กและนำเนื้อของเด็กนั้นมายัดใส่ปากของผู้เป็นแม่ และตัดหน้าอกของคนผู้เป็นแม่ไปให้คนผู้เป็นพ่อกิน หลังจากนั้นก็จับบุคคลทั้งสามเสียบเสาไม้แหลมจนตายทั้งหมด หก อีวาน กษัตริย์องค์แรกของรัสเซีย ที่ฉายแววความโหดเหี้ยมตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็ก โดยการจับสัตว์โยนออกจากยอดของตึกสูง อีวานชื่นชอบการทรมานและการเข่นฆ่าผู้คน โดยการแทงตัดหัวเผาทั้งเป็น ทำให้ตาบอด หรือแยกชิ้นร่างกายมนุษย์เป็นต้น เขาสังหารผู้คนแบบไม่ไว้หน้าใคร ไม่เว้นแม้แต่สหายของตน หรือแม้แต่ทายาทของตัวเอง โดยเฉพาะคนที่เขาเห็นว่าเป็นศัตรู เจ็ด โอลิเวอร์ ครอมเวลล์ โอลิเวอร์ ครอมเวลล์ เป็นผู้นำกลุ่มราวแฮนด์ ที่ได้รับชัยชนะในช่วงสงครามกลางเมืองของอังกฤษ แต่เหตุการณ์ดังกล่าวกลับเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางความเป็นเผด็จการ เขาปฏิบัติกับชาวคาทอลิก ชาวสกอตแลนด์ และชาวไอริชอย่างโหดเหี้ยมเป็นพิเศษ โดยเฉพาะศาลศาสนาที่มีความเข้มงวดเป็นอย่างมาก จนทำให้ผู้คนล้มตายไปมากมาย ในระดับของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยทีเดียว แปด มักซิมิเลียน โรบสเปียร์ สถาปนิกชื่อดังของฝรั่งเศส ที่สนับสนุนให้ชาวเมืองมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็หมกมุ่นอยู่กับเครื่องสังหารกิโยติน เขาสังหารผู้คนไปมากกว่า สี่หมื่น คน ในระยะเวลาเพียง สิบ เดือน และยังมีความเชื่ออันน่ากลัวว่า การฆ่านั้นดีกว่าการให้อภัย นอกจากนี้เขายังเป็นผู้สั่งให้ทำการโจมตีเวนดี้ สังหารทหารไปมากกว่า หนึ่งแสน นาย เก้า พอฟิลิโอ ดิอาส พอลิฟิโอ ดิอาส เป็นนักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่ ที่ได้ปลดปล่อยประเทศเม็กซิโก จากมานูเอล กอนซาเลส ที่ไม่ยอมสละตำแหน่งประธานาธิบดี ตามที่กฎหมายได้กำหนด แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขากลับปกครองประเทศด้วยกำปั้นเหล็กแห่งความกลัวอย่างยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี เพราะเขามีแนวคิดให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าประชาชนในประเทศ ดิอาส ตีหน้าซื่อสวมหนังลูกแกะ แต่ภายในจิตใจ กลับเต็มไปด้วยความคดโกงมากมาย เขารวบอำนาจ รวบศูนย์ราชการ และทำลายล้างเศรษฐกิจของประเทศ โดยการประกาศว่าเป็นแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจ พร้อมการจัดเลือกตั้งประธานาธิบดี ที่เขาและพรรคพวกได้แก้ไขผลการสมัครเอาไว้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิบ เอนเวอร์ปาชา นายทหารของตุรกีที่ได้ไต่เต้าขึ้นสู่อำนาจ กระทั่งได้กลายมาเป็นผู้นำจักรวรรดิออกโตมัน เขานำกองทัพเข้าสู่สนามรบในสงครามบอลข่านและสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จนกระทั่งกองทัพของเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ในยุทธการสาลิกามิช และกระตุ้นให้เขาเริ่มแผนการทำลายล้างอาร์เมเนีย โดยการคัดเลือกชาวอาร์เมเนีย มาเป็นแพะรับบาปในความพ่ายแพ้ เชื่อกันว่าคำว่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยฝีมือของเขา ณช่วงเวลาต่อมา เพราะมีชีวิตกว่า สองล้านห้าแสนชีวิตที่เสียไป ได้กลายมาเป็นข้อพิสูจน์ความโหดร้ายในจิตใจของเขาได้เป็นอย่างดี สิบเอ็ด เลโอโปลด์ที่สองแห่งเบลเยียม ในสมัยของราช เลโอโปลด์ที่สอง ปกครองรัฐอิสระคองโก ที่มีขนาดใหญ่กว่าเบลเยียมถึง เจ็ดสิบหก เท่า และกลายมาเป็นแสงแห่งความหวัง ที่ผู้คนทั้งโลกต่างพากันจับจ้องว่าจะมาช่วยเหลือประเทศคองโก แต่ภายใต้การปกครองระหว่างปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปด ประเทศคองโกกลับตกอยู่ในม่านหมอกแห่งความสะพรึงกลัว มีคนมากกว่า ห้าแสน ราย เสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บและความอดอยาก นอกจากนี้เลโอโปลด์ที่สองยังสังหารประชาชนกว่า สิบ ล้านคน คิดเป็นร้อยละห้าสิบของประชากรทั้งหมด เพียงเพื่อให้เขามีอำนาจมากขึ้นเท่านั้นเอง สิบสอง โจเซฟ สตาลิน เป็นจอมเผด็จการของสหภาพโซเวียต ระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เป็นระยะเวลานานกว่า สามสิบ ปี ที่สตาลินปกครองประเทศด้วยความหวาดกลัวและความรุนแรง การตัดสินใจของเขานำมาซึ่งความอดอยากที่ฆ่าชีวิตของประชากรไปนับล้าน การสั่งสังหารประชาชนของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม ภายใต้การปกครองอย่างยาวนาน กล่าวกันว่ามีผู้หญิงชาวเยอรมันมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน คนถูกข่มขืน สำหรับยอดตัวเลขการสังหารจากความบ้าคลั่งของเขามีถึง ยี่สิบ ล้านคน สตาลินยังเคยกล่าวคำพูดที่น่าตกใจเอาไว้ ว่าการตายหนึ่งครั้งเป็นโศกนาฏกรรม แต่การตายนับล้านเป็นเพียงสถิติ สิบสาม เหมาเจ๋อตง ผู้นำของประเทศจีนในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปีคศหนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบหก ที่เต็มไปด้วยความฝันที่จะนำพาประเทศจีนให้ก้าวไปสู่การเป็นประเทศมหาอำนาจ แต่ในระหว่างทางเขาได้ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศจีน มีผู้เสียชีวิตจากคำสั่งของเขาราว สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ล้านคน จากการบังคับใช้แรงงาน การประหารชีวิตและความอดอยาก สิบสี่ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ นายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมนีระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และยังเป็นท่านผู้นำแห่งพรรคนาซี เขาเป็นจอมเผด็จการที่เต็มไปด้วยความชาญฉลาด รักในศิลปะและสร้างสรรค์ความโหดร้าย ที่เป็นผู้จุดไฟสงครามโลกครั้งที่สอง ฮิตเลอร์นั้นเชื่อว่าชาวยิวคือต้นเหตุของปัญหาทั้งมวลในประเทศ ทำให้เกิดความมุ่งมั่นอย่างมากในการล่าสังหารชาวยิวทั่วโลก ความพยายามอันบ้าคลั่งนี้ทำให้มีคนตายไปมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนทั่วโลก ในวาระสุดท้ายเมื่อกองทัพสัมพันธมิตรบุกเข้าถึงกรุงเบอร์ลิน เขาก็ยิงตัวตายในบังเกอร์หลบภัยใต้ดิน เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สิบห้า ไฮริช ฮิมเลอร์ หัวหน้าหน่วย เอส เอส ของพรรคนาซี มันสมองและผู้บงการหลังคำสั่งสังหารชาวยิวทั้งหมดในทวีปยุโรป ประมาณตัวเลขเอาไว้ว่าฮิมเลอร์นั้นสั่งฆ่าชาวยิวไปมากกว่า หก ล้านคน และผู้คนอีกมากมายที่พรรคนาซีลงความเห็นว่าไม่ควรมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ยังมีข่าวลืออันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่ได้รับการยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของเครื่องเรือนที่ทำขึ้นจากกระดูกและผิวหนังของชาวยิว สิบหก ยาดอลเลาะอูฮอนเลาะโคไมนี โคไมนีนั้นเป็นผู้นำศาสนาของประเทศอิหร่านในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อการเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติอิหร่านในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เขาปฏิเสธที่จะสร้างหนทางมิตรภาพกับอิรัก ส่งผลให้เกิดการนองเลือดของผู้คน หนึ่งถึงสอง ล้านคน ในระหว่างสงครามศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิม สิบเจ็ด ตระกูลคิม ระบบเผด็จการทหารของประเทศเกาหลีเหนือ เริ่มขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากที่คิมยองซุนเปิดฉากสงครามเกาหลี จนทำให้ประชาชนชาวเกาหลีเสียชีวิตมากถึง สาม ล้านคน แถมชาวเกาหลีเหนือยังถูกล้างสมองให้เทิดทูนท่านผู้นำของตัวเองประดุจเทพเจ้า หลังจากที่เขาเสียชีวิตไป ลูกชายของเขาคิมจองอิลก็ขึ้นมาสืบทอดอำนาจต่อ และต่อด้วยคิมจองอึน ครอบครัวเผด็จการนี้ทำให้ผู้คนในประเทศอดอยาก การทรมานอย่างป่าเถื่อน และการประหารชีวิตมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี จากนโยบายแห่งความโหดร้ายที่ถูกส่งมอบอำนาจต่อกันมาอย่างยาวนานถึง สาม รุ่น สิบแปด พลพต ผู้นำเขมรแดง ที่ทำการปฏิวัติยึดประเทศกัมพูชา หลังจากนั้นก็เกิดการเริ่มต้นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อนร่วมชาติของตัวเอง เพราะเชื่อว่าการทำลายอารยธรรมของกัมพูชาจนสิ้นซาก จะช่วยให้สามารถเริ่มต้นระบบการปกครองแบบใหม่และยุคใหม่ที่ดีกว่าเดิม จอมเผด็จการคนนี้อาจจะเป็นเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์โลก ที่ออกคำสั่งให้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศของตัวเองอย่างเป็นทางการ ในระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพียงสามปีเขาสังหารเพื่อนร่วมชาติไปถึง สอง ล้านคน สิบเก้า ซัดดัม ฮุสเซน จอมเผด็จการที่ทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดี ในระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปีคศสองพันสาม ได้อนุมัติคำสั่งการโจมตีผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน โดยนโยบายที่ดุดันรุนแรงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปไม่น้อยกว่า สอง ล้านคน ไม่ว่าจะทั้งจากสารเคมี การทุบตี หรืออาวุธสงคราม แถมซัดดัมนั้นยังมีการทำการบันทึกการทรมานและการเสียชีวิตเอาไว้หลายเหตุการณ์ เพียงเพื่อที่จะได้นำมาเปิดดูในวันหลัง การกระทำทั้งหมดนี้เองที่ทำให้เขาถูกตัดสินมีความผิดในฐานะอาชญากรต่อมนุษยชาติ และถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ มูอัมมาร์ กัดดาฟี ผู้ที่ประกาศว่าตนเองเป็นผู้นำแห่งการปฏิวัติของประเทศลิเบีย ที่ปกครองประเทศมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ในช่วงแรกเขาเป็นผู้นำที่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก ที่นำการปฏิวัติมาสู่ประเทศในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากที่รวบอำนาจการปกครองสำเร็จ ระบบก็ได้เปลี่ยนไปเป็นเผด็จการทหาร ที่มีความโหดร้ายและไม่เคารพสิทธิมนุษยชน เขาถึงขนาดสั่งให้ทหารยิงใส่ประชาชน ที่ออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่เขาออกจากตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ด อินดี้อามิน อินดี้อามินเคยทำหน้าที่เป็นเสนาธิการของกองทัพบกประเทศยูกันดา ที่ได้ตบปากรับคำกับประธานาธิบดีโอบาเท ว่าจะดูแลประเทศให้สงบเรียบร้อย ในขณะที่ประธานาธิบดีโอบาเดเดินทางไปร่วมประชุมที่ประเทศสิงคโปร์ หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ เขากลับประกาศตัวเองขึ้นเป็นประธานาธิบดีของประเทศ และปกครองประเทศด้วยระบบเผด็จการทหาร พร้อมกับสมญานามชวนน่าสยองว่าคนขายเนื้อแห่งยูกันดา เขาเข่นฆ่าผู้คนในประเทศอย่างโหดเหี้ยม โดยการนำมาเป็นอาหารให้จระเข้ ยี่สิบสอง โรเบิร์ต มูกาเบ ประธานาธิบดีของประเทศซิมบับเวเจ็ดครั้งซ้อน มีผู้เชี่ยวชาญทางการเมือง และบุคคลในตำแหน่งสำคัญมากมาย ได้พยายามแสดงหลักฐานให้เห็นว่า มูกาเบได้รับตำแหน่งเพราะการทำทุจริตเลือกตั้ง มาตั้งแต่ปีคศสองพันสิบสาม จากการรายงานของ Amnesty International และ Human Rights Watch รัฐบาลของเขาละเมิดสิทธิในที่พักอาศัย อาหาร เสรีภาพในการเคลื่อนไหว และการแสดงออกทางการเมืองของประชาชน อีกทั้งยังได้สร้างกฎหมายเพื่อเอาผิดกลุ่มคนที่รักร่วมเพศเดียวกันอีกด้วย ยี่สิบสาม บาซา อัลอาซาด ประธานาธิบดีของประเทศซีเรีย ที่ตั้งระบบการปกครองแบบเผด็จการ ขึ้นมาควบคุมประเทศ เขาถูกตั้งข้อหาว่าทำการล่วงละเมิดสิทธิพลเมืองหลายครั้ง รวมไปถึงการปราบปรามเสรีภาพในการพูดทางการเมืองอย่างรุนแรง การปราบปรามครั้งใหญ่นำไปสู่สงครามกลางเมืองในประเทศอย่างต่อเนื่อง กองกำลังของรัฐบาลใช้ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆกับผู้ประท้วงชาวซีเรีย นอกจากนี้ยังมีการกล่าวหาว่าทางรัฐบาลใช้อาวุธเคมีในสงครามอีกด้วย จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ